โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง Soundpeats Pearl Clip Pro ให้ฟังนะฮะ โอ้โห ชื่อแม่งเรียกยากลิ้นจะพันกัน คือจริงๆเนี่ยผมได้ซื้อหูฟังตัวเนี้ยมาสักพักประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าประทับใจครับ แม่งโคตรดีเลย ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเออผมเคยใช้หูฟังของ Soundpeats อีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นชื่อ Go Free มาก่อนครับ Soundpeats Go Free ซึ่งมันก็เป็นหูฟังแบบ True Wireless เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบคล้องหูครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นลักษณะคือเออหนีบหนีบเข้าไปที่ร่องหูฮะตรงเนี้ยอย่างนี้ครับตัวหูฟังมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราก็หนีบเข้าไปครับ หนีบปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนลงมาตำแหน่งข้างล่างนี้ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยหูฟังลักษณะเนี่ยผมไม่คาดหวังว่ามันจะต้องเสียงดีอะไรมากมายนะ เพราะว่าจากตัวที่เคยใช้มาเนี่ย Soundpeats Go Free เนี่ยเสียงมันไม่ได้ดีครับ เสียงแบบบางๆ ไม่มีเบสไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือหวังแค่ว่าให้มันใส่สบายแล้วก็ไม่หลุดออกจากหูก็พอครับ เพราะว่าหูผมเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ ก็คือมันจะไม่มีตัวล็อกที่มันจะเป็นแง่งๆอ่ะ ผมก็อธิบายลำบากนะ แต่ผมผมเห็นหลาย ๆ คนก็หูแบบเดียวกันนะลองดูนะ ปกติหูคนเรามันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่หูผมมันไม่มีไอ้ไอ้แง่งๆแบบนั้นอ่ะซึ่งมันมันทำให้เวลาใส่หูฟังธรรมดาเนี่ยมันหลุดครับ มันพยายามจะหลุดออกจากหูตลอดเวลา ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยผมเป็นเรื่องที่ผมก็เซ็งมาตั้งแต่เด็กนะครับว่าทำไมหูเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ ชาวบ้านเขาใส่หูฟังได้มันล็อกครับ แต่ของเราพอมันหลุดเนี่ยหูฟังประเภทนี้ผมก็เลยใช้ไม่ได้ไปเลยครับ พอมันมีไอ้หูฟังที่มันลักษณะว่ามันสามารถใส่ได้กับคนที่หูไม่มีร่องตรงเนี้ย ผมก็เลยอยากจะลองนะ ก็เลยจัดมา ซึ่งไอตัว Sound Clip ทุย Pearl Clip Pro เนี่ยมันก็จะไม่ได้เข้าไปยัดในรูหูเหมือนเหมือนหูฟังทั่วๆไปนะครับ มันจะแค่หนีบอยู่ตรงร่องหูอะตรงนี้ผมเรียกร่องหูแล้วกันนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ย ถ้ารูหูคือข้างในนะ แต่ว่าผมก็จะเน้นเอาไปใช้งานโดยการที่เออเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เอาไปเปิด YouTube ฟัง broadcast อะไรอย่างเงี้ยครับ เออเพราะว่าหูฟังประเภทนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราจะได้ยินเสียงภายนอกอยู่ด้วยครับ ก็คือเสียงข้างนอกที่เขารอบๆตัวเราอ่ะมันก็ยังคงเข้ามาให้เราได้ยินนะโดยในขณะที่เราก็สามารถฟังคอนเทนต์ฟังอะไรของเราไปได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีของหูฟังประเภทนี้ เออปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอกับหูฟังประเภทนี้นะฮะเสียงมันจะค่อนข้างเบาครับ เวลาที่เสียงภายนอกมันมันสู้เสียงภายนอกไม่ค่อยไหวอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง pain point ที่ผมเจอนะครับจากรุ่นเก่า แต่พอมาตัวนี้ Pearl Clip Pro คือมันดีกว่าที่ผมคาดหวังไปไกลมากครับ เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องเรื่องแรกนะ เรื่องที่ผมคาดหวังก็คือใส่สบาย ใส่สบายมากครับ ถึงขั้นที่ว่าใส่ไปสักพักหนึ่งคือเราลืมไปเลยว่าเราใส่หูฟังอยู่ จนกระทั่งแบบมีโทรศัพท์เข้าหรือว่ามีเราเปิดคลิปเปิดอะไรดูขึ้นมาเนี่ย ถึงจะแบบเฮ้ยมันมีหูฟังอยู่ในหูเรานี่หว่า ลืมไปเลยครับแล้วก็ใส่แล้วหลุดหูไหม อันนี้ประเด็นสำคัญก็คือไม่หลุดครับไม่มีไม่หลุดคือผมสับสามารถที่จะแบบเออสะบัดสะบัดหัวยังไงก็ได้คือผมลองสะบัดแบบสะบัดจนเวียนหัวไม่มีทางหลุดแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือมันสามารถใส่ได้นานมากโดยที่เราคือปกติหูฟังเนี่ยถ้าเราใส่นานๆเวลาดึงออกมันจะมีอาการตึงๆเจ็บๆที่หูนิดนึงใช่ไหมไอตัวนี้ไม่เลยใส่ไปทั้งวันตอนดึงออกก็ไม่มีอาการแบบเจ็บๆตึงๆที่หูเลยครับคือดีมากเรื่องการสวมใส่เรื่องคุณภาพเสียงซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คาดหวังเลยแต่กลับเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผมมากที่สุดครับคือผมตกใจว่าเฮ้ยนี่มันคือเสียงจากหูฟังแบบ clip-on จริงเหรอวะคือแม่งใสเคลียร์ไม่พอแม่งมีเบสด้วยเว้ยตัวเก่าที่ใช้คือแม่งไม่มีเบสเลยครับแห้งจัดเลยแต่ตัวเนี้ยแม่งมีเบสแล้วเบสแบบลึกด้วยแบบดึมแบบก็ตึบตึบตึบเลยนะคือแม่งเสียงดีมากเอางี้ผมว่าแม่งดีกว่า AirPods อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะใครไม่เห็นด้วยแย้งได้นะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมประทับใจเสียงตัวเนี้ยมากกว่า AirPods อันนี้ต้องโน้ตด้วยว่าผมไม่ได้เอามาฟังเทียบกันแบบตัวต่อตัวนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี AirPods หูผมมันใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันหลุดครับผมก็เลยขายไปแล้วแต่ว่าที่จำได้จาก first impression นะผมบอกได้เลยตัวเนี้ยผมรู้สึกประทับใจกว่า AirPods เยอะในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับต่อไปเรื่องไมค์เวลาที่เราใช้ในการคุยโทรศัพท์หรือเล่นเกมฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงเราชัดเจนดีครับแล้วก็เอ่อไม่เก็บเสียงรบกวนภายนอกซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีครับในแง่การใช้งานจริงเนี่ยใช้มาประมาณสองอาทิตย์นะฮะใส่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะคือน้องๆในออฟฟิศจะรู้ดีว่าผมใส่ตลอดเวลาจริงๆผมบอกได้เลยว่าชีวิตสะดวกขึ้นเยอะคือปกติเนี่ยระหว่างวันผมก็อาจจะมีการดูคลิปนู่นนี่นั่นฟังเพลงบ้างครับซึ่งเดิมเนี่ย pain point ของผมก็คือเวลาอยู่ในที่สาธารณะแล้วจะดูคลิปเนี่ยมันเปิดเสียงดังไม่ได้มันรบกวนชาวบ้านครับแต่ไม่แต่จะเอาแบบหูฟังที่มันเป็น full size มาใส่เลยก็มันจะรู้สึกว่ามันจริงจังเกินครับแล้วก็เวลาใครเดินเข้ามาคุยกับเราเนี่ยมันต้องถอดเข้าถอดออกซึ่งตรงเนี้ยมันจะน่ารำคาญมากๆครับแต่ว่าตั้งแต่ที่ผมได้ตัวนี้มาคือผมไม่ต้องทำแบบนั้นละเวลาจะดูคลิปคือผมเปิดคลิปคือใส่ค้างไว้เงี้ยจะดูคลิปไหนเปิดดูได้เลยครับแล้วคุณจะได้ยินเสียงทุกอย่างทั้งเสียงในคลิปหรือเสียงรอบๆตัวเสียงพี่หลามนายอาร์มอะไรก็ตามที่คุณฟังอยู่คุณได้ยินครบและเสียงของคนที่เดินเข้ามาคุยกับคุณก็ได้ยินด้วยโดยไม่ต้องปิดคลิปเลยครับหูฟังก็ไม่ต้องถอดครับหรือสักพักเปลี่ยนมาฟังเพลงเนี่ยถ้าผมจะฟังเพลงก็เปิดความดังไว้ที่ประมาณแบบถ้า สองถึงสาม ขีดเหมือนเดิมนะมันจะได้ยินเหมือนเหมือนคุณเดินในห้างแล้วห้างเปิดเพลงให้คุณฟังอะประมาณนั้นเลยก็คือได้ยินเสียงแบบคลอไปซึ่งเพลินมากครับแต่ถ้าจะฟังแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยเร่งเสียงขึ้นมาสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือดังพอที่จะกลบเสียงรอบข้างครับแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงแบบชัดเจนแต่ถ้าสมมุติคุณเดินห้างอยู่แล้วคุณหาที่นั่งได้อยากจะฟังเพลงให้ได้อรรถรสแบบเต็มที่เร่งเสียงขึ้นไปสักประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเข้าโลกส่วนตัวเลยแล้วมันไม่ใช่แค่เสียงดังมันเสียงดีมากด้วยตัวนี้แล้วก็ด้วยความที่ตัวเนี้ยมันมันมีบลูทูธ ห้าจุดสี่ ครับ คือมันต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน ผมก็เลยต่อไว้กับมือถือ แล้วก็ต่อไว้กับคอมในออฟฟิศด้วยครับ ทีนี้เสียงจากคอมหรือมือถือก็เข้ามาในหูฟังหมด คุณจะฟังอะไรก็ไม่รบกวนเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าจะคุยกับเพื่อนร่วมงาน มันก็ยังได้ยิน คือแม่งสะดวกโคตรๆโทรศัพท์เข้าคุณก็ได้ยิน ถ้าออฟฟิศคุณมันเงียบมากไป คุณเปิดเพลงเบาๆ คุณก็โอ้โหเพลินแล้ว อีกเรื่องที่ผมว่าทำได้ดีมากๆเลยก็คือ Game Mode ครับ คือถ้าเปิดเนี่ยคือไม่มี delay เลยครับ คือมันคงจะมีอะแหละ แต่ว่าผมไม่รู้สึก ผมลองเปิด Game Mode เล่นเกม ตัดคลิป ดูหนังฟังเพลง คือใช้งานทั่วไปตามปกติเนี่ยคือไม่รู้สึกถึงการ delay เลย ตอนแรกผมนึกว่าเปิดแล้วเนี่ยเสียงมันจะแบบจะแย่ลงหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าพอฟังแล้วเสียงก็เหมือนเดิมครับ คุณภาพเสียงผมว่าดีเหมือนเดิม ผมก็เลยเปิดค้างเลยครับ แต่คิดว่ามันก็น่าจะมีอะไรที่ต้องชดเชยบ้าง อาจจะแบบแบตลดเร็วขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงจะลองสังเกตดูอีกทีครับ แต่สรุปว่าใช้งานจริงได้เลยครับ Game Mode ไม่ได้มีไว้เป็นแค่กิมมิคเฉยๆ คือพอมันเป็นรูปแบบการใส่รูปแบบใหม่อะผมคิดว่ามันน่าจะแค่ประมาณเหมือนแบบฟังแบบเน้นใส่แค่แฟนซีอะผมไม่ได้เน้น คือเขาเน้นจุดขายที่มันเป็นการสวมใส่แบบใหม่อะผมคิดว่าไม่น่าจะเสียงดี ไม่น่าจะ work แต่พอได้ลองตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห แม่งดีจริงนี่หว่า พอเป็นงั้นปุ๊บผมเลยไปหาลองเลยครับ แล้วก็ได้ลองอีก สอง ตัวก็คือ Soundcore ซี สามสิบ ไอ แล้วก็ Bose Ultra Open Earbud ตัวแรกที่เขาออกมานั่นนะปรากฏว่าถ้าวัดกันในแง่คุณภาพเสียงนะ คุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะ Soundpeats กินเรียบครับ ขนาดผมยังไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนแรกผมคิดว่ายังไง Bose ก็น่าจะกินครับ แต่ไม่ว่ะ Soundpeats เสียงดีสุดรองลงมาคือ Bose ครับ แล้วก็ตามด้วย Soundcore ฮะไอ้ Soundcore นี่เสียงแบบลำโพงงานวัดเลย แต่ว่าคือก็เสียงดังดีครับ แต่ Bose เนี่ยคือเสียงดีเสียงมีมิติ ใกล้เคียงเอาจริงๆแล้วผมว่าใกล้เคียงกับ Soundpeats ในแง่ความใสแล้วก็เบสเนี่ยผมยังให้ Soundpeats มากกว่า นิดนึงอ่ะโดยรวมแล้วผมให้ Soundpeats แต่ถ้าในแง่ความใส่สบายนะ Bose แม่งมาอันดับหนึ่งเลยครับรองลงมาคือ Soundcore ครับแล้วก็ตามด้วย Soundpeats คือขนาดว่า Soundpeats เนี่ยผมให้ว่าใส่สบายมากนะไอ้สองตัวนั้นแม่งใส่สบายยิ่งกว่า คือ Bose เนี่ยแม่งคือที่สุดของความสบายเลยเว้ยถ้าคุณไม่เคยลองหูฟัง clip-on มาก่อน แล้วคุณไปลอง Bose ตัวแรกเนี่ยคุณจะแบบโอ้โหเยสเคเยสเค มันใส่สบายขนาดนี้เลยเหรอวะ คือสบายชิบหายครับ แล้วกระชับด้วยนะ คือตัวหูฟังของ Bose ด้านหนึ่งอ่ะมันจะเป็นซิลิโคนม้วนๆ คล้ายๆแบบ cake roll อ่ะแล้วคือคุณสามารถง้างมันออกมา แล้วก็แปะเข้าไปที่หูแล้วมันก็จะหนีบล็อกที่ใบหูครับ ซึ่งโคตรสบายในขณะที่กระชับด้วย ส่วนของ Soundcore จะคล้ายๆของของ Soundpeats ครับ Soundcore จะคล้ายๆของ Soundpeats คือลักษณะมันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะใส่แล้วกระชับกว่า แล้วก็จะหนีบอยู่ที่ใบหูฮะมันจะไม่ได้ลงมาที่ร่องหู คือคือคือใส่แล้วจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยของ Soundcore กับ Bose อะใส่แล้วมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ครับ ไม่ได้เข้าไปที่ร่องหูสบายโคตร แต่ของ Soundpeats ใส่ไว้ในลักษณะนี้เสียงเสียงจะไม่ work เลยนะอ่าใส่ไว้แบบนี้ ตัวลำโพงมันจะเข้าไปตรงร่องหูแล้วเสียงที่ออกมาจะดีมากๆ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผม ไปลองแค่ระยะเวลาสั้นๆ ห้า นาที สิบ นาทีแค่นี้ครับ ไม่ได้ลองใส่ทั้งวันเหมือน SoundPEATS คือ SoundPEATS เนี่ยผมซื้อมา มันก็เลยทดลองได้เต็มที่ แต่ว่าอีก สอง ยี่ห้อผมแค่ไปลองที่ร้าน ระยะเวลาไม่นานก็อาจจะตัดสินไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะลองระยะเวลาสั้นๆ ผมก็คิดว่า สอง ตัวนั้นใส่สบายกว่า แต่ไม่ใช่ว่า SoundPEATS ไม่สบายนะ SoundPEATS นี่แม่งโคตรสบายมากๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า สอง ตัวนั้นแม่งก็ดีขึ้นมาอีก สำหรับ Soundcore เนี่ยผมคิดว่านะมันเหมาะที่จะเอามาใส่ดูคอนเทนต์ทั่วๆไปครับ เพราะว่าเสียงดังแล้วก็ใส่สบาย แต่ว่าเอามาฟังเพลงเนี่ยผมว่าไม่ work เพราะอย่างที่บอกเสียงมันเหมือนบางๆแห้งๆ ส่วน Bose เนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอยากลองเอามาใส่ยาวๆมากๆเลยนะ เพราะว่าใส่สบายมากครับ แล้วเสียงก็ดีด้วย คือถึงแม้ในใจผมให้ SoundPEATS เสียงดีกว่านะ แต่ผมว่า ถ้าเอามาดูหนังฟังเพลงเนี่ย Bose เสียงดีมากพอ เพียงแต่ว่าปัญหาของ Bose เนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวครับ คือเรื่องราคาครับ เรื่องอื่นผมไม่ติดเลย SoundPEATS เนี่ยพันกว่าบาท Soundcore ก็พันกว่าบาท แต่ Bose หมื่นกว่าบาท คือแม่งแพงกว่ากันเกือบสิบเท่าคือพอแบบราคาแม่งต่างขนาดนี้คือทำใจไม่ได้ว่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ซื้อ สรุปก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปผมก็คงซื้อ SoundPEATS อยู่ดี ถึงแม้ว่าลองเปรียบเทียบกันทั้งสามตัวแล้วผมซื้อ SoundPEATS อยู่ดี เพราะโดยรวมแล้วผมชอบมากสุด ทีนี้ไอ้เรื่องของลักษณะการสวมใส่เนี่ยนะ อันนี้ก็ แล้วแต่คนจะมองนะครับ แต่ว่าแฟนผมบอกว่ามันเหมือนไอ้เครื่องช่วยฟังสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินน่ะ แต่ว่าส่วนตัวผมผมมองว่ามันคล้ายๆไอ้ตัวห่วงเจาะหูมากกว่า ซึ่งก็ก็ดูเท่ดีครับ คุณก็ลองดูแล้วกันว่ามันดูคล้ายอะไรมากกว่ากัน แล้วคุณชอบแบบนี้เปล่า อันนี้เป็นแบบนี้ SoundPEATS ใส่แล้วดูเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าถ้า Bose ใส่แล้วดูเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย ต่อให้คุณไปเอาของจริงมาใส่มันก็ดูเป็นแบบนี้ ก็ลองดูว่าชอบแบบไหน คงไม่ใช่ประเด็นมากหรอกผมว่า โอเค ต่อไปมาดูจุดที่ผมไม่ชอบกันมั่ง เรื่องแบตเตอรี่ คือเขาเคลมไว้ที่ หก ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หมายถึงในตัวมันนะ ในตัวมัน ในเคสก็ต่างหากนะครับ ในเคสรู้สึกจะรวมๆแล้วมันอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในในตัวเคสมันมีแบตให้ได้ สิบแปด ชั่วโมง คือชาร์จได้ สาม รอบ ซึ่งถ้าเป็นหูฟังทั่วไปเนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วครับ เข้าใจได้ว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจทำมาให้ใส่ทั้งวันหรอก เออใส่บ้างถอดบ้าง มันก็เพียงพอที่จะอยู่ครับ แต่ว่าคือด้วยการใช้งานของผมอ่ะ พอมันสบายแบบใส่ได้ทั้งวันไม่อึดอัดแล้วเนี่ย ผมก็เลยใส่มันตลอด แต่พอใส่ตลอดกลายเป็นว่าแบตไม่พอครับ แปดเก้า ชั่วโมง ถ้าฟังต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะแบบแบตหมดกลางทางได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนใช้งานปกติที่ไม่ได้คิดจะใส่ทั้งวันเหมือนผมก็คงไม่เป็นไรครับ ใส่บ้างถอดบ้างชาร์จบ้างก็เพียงพอครับ ข้อเสียต่อไปเป็นข้อเสียที่ผมว่าเป็นข้อเสียใหญ่สุดละของตัวนี้ คือตำแหน่งในการทัชของมันเนี่ยไม่ชัดเจนครับ ด้วยความที่ตัวหูฟังมันมันโค้งๆอ่ะ มันโค้งๆอย่างนี้นะ แล้วตำแหน่งการทัชอ่ะ มันอยู่ในจุดที่มันเป็นสี สีเงาเงาเห็นปะจุดเนี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแตะตรงไหนก็ติดเนี่ยมันต้องแตะให้โดนจุดของมันอ่ะมันถึงจะทัดติดมันไม่ได้มีจุดสังเกตว่าต้องกดตรงไหนแน่ๆมันถึงจะติดอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องคลำแตะไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีโดนมั่งไม่โดนมั่งเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้ถ้ามันมีแบบสมมตินะสมมุติว่ามันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมีจุดสังเกตอะถ้ามันมีจุดสังเกตในการสัมผัสมันอะมีตำแหน่งที่นูนขึ้นมาเหมือนอักษรเบลอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นอะให้เรารู้ว่าเออแตะตรงนี้นะคือเซ็นเซอร์เนี่ยอันเนี้ยจะดีมากแตะแล้วไม่พลาดแน่ๆอย่างเงี้ยจะดีมากๆคือบางทีแม่งแตะไม่โดนสักทีอ่ะจนกระทั่งผมต้องหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อสั่งบ่อยๆถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงเหมือนกันครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็แก้ไขได้ครับถ้าคุณมีสมาร์ทวอชซึ่งจริงๆผมแนะนำให้ใช้นะสมาร์ทวอชเนี่ยใช้สมาร์ทวอชสั่งชัวร์กว่าเยอะจบๆไปครับมันสะดวกกว่ามากจริงๆครับแล้วก็อีกเรื่องที่จะว่าเป็นข้อเสียก็คงเป็นข้อสังเกตแล้วกันคือมันมีแต่สีดำครับคือถ้าเป็นรุ่นธรรมดา Pearl Clip ธรรมดาเนี่ยมันมีสีขาวด้วยแต่พอเป็นรุ่นเนี้ย Pearl Clip Pro เนี่ยมันดันมีแต่สีดำอย่างเดียวซึ่งถ้าคุณชอบสีดำอ่ะก็จบไปฮะแต่บังเอิญว่าผมชอบสีขาวมากกว่าผมว่าขาวสวยกว่าแต่ก็ไม่มีให้ซื้อคิดว่าเขาอาจจะทำสีขาวตามออกมาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะผมคิดว่าพูดครบทุกประเด็นที่ผมได้ลองใช้หูฟังตัวนี้แล้วที่ผม confirm ได้ก็คือคุณภาพเสียงตัวเนี้ยดีมากคือดีแบบผิดคาดไปมากๆครับคือผมไม่คิดว่าแม่งจะดีขนาดนี้เว้ยแต่ดีในที่นี้อ่ะมันคือดีในฐานะหูฟังแบบ clip-on นะคุณอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับหูฟังที่แม่งแบบ high-end มากๆมันไม่สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นหูฟัง clip-on เนี่ยผมว่าดีมากซึ่งถ้าคุณเคยคิดว่าหูฟังประเภทนี้ที่มันไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหูอ่ะมันจะให้เสียงที่ดีไม่ได้ถ้าได้ลองตัวนี้ผมว่าอาจเปลี่ยนความคิดได้ส่วนใครที่อยากลองหูฟังประเภทนี้แบบ clip-on อย่างเงี้ยอยู่พอดีผมแนะนำให้เริ่มที่ตัวนี้ได้เลยเป็นตัวจบเลยก็ยังได้ครับเพราะเสียงดีมากมันคือหนึ่งใน The Best ครับของหูฟังแนวนี้แน่นอนหรือถ้างบไม่ได้เป็นปัญหาเนี่ยคุณไปลอง Bose Ultra Open Earbud ที่เป็นตัว Clip On ของ Bose ได้เลยครับตัวนั้นก็ดีมากคุณอาจจะชอบมากกว่าตัวนี้ก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับผมอะผมชอบแนวเสียงของ Soundpeats ตัวนี้มากกว่าเรื่องเสียงดีเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังแต่มันทำได้ดีมากๆส่วนเรื่องที่มันทำได้ดีตามความคาดหวังก็คือเรื่องความใส่สบายครับแล้วก็ไม่หลุดหูเนี่ยอันนี้อันนี้คาดหวังมากๆเลยว่ามันจะไม่หลุดหูเพราะหูผมแม่งมีปัญหาไม่ใช่แบบว่าฟังไม่ได้ยินอะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่มีตัวล็อกนะเอออันนี้ตอบโจทย์เป๊ะๆก็ประมาณนี้ครับกับประสบการณ์ที่ได้ทดลองใช้งานมาประมาณสองอาทิตย์คือร้านเราไม่ได้ขายนะไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรด้วยแต่ว่าใช้แล้วแม่งชอบมากเลยอยากจะมาแชร์ครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลช่วยในการตัดสินใจของทุกๆคนได้ไม่มากก็น้อยถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้ครับผมขอบคุณมากครับ